อุ้ยควายงามแคนอยู่นี่พี่น้องเนาะ มาเบิงควายขอนควายขอนควายงามขอนอยู่ทางพี่พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายมาเปิดราคาควายงามตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเช้าวันนี้คึกคักพี่น้องเนาะ เช้าวันเสาร์ที่20 โอ้ผมก็ลวง 20 ธันวาคม 2568 ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดจักสิเลือกเปิดราคาควายตัวใดพี่น้องมันงามเบิดพี่น้องเนาะอยู่นี่งามเบิดสู่โตพี่น้องเนาะน่าสนใจเบิดสู่โตผมสิเลือกเปิดตัวใดพี่น้อง เปิดตัวใดดีควายเผือกกะงาม ห้อยเอกกะงามเพิ่นกำลังต่อรองห้อยเอกมาห้อยตัวเผือกก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาสายเผือกสวัสดีครับ มาเบิ่งสายเผือกงามๆพี่น้องเนาะสายประกวดเพิ่นพี่น้องเนาะสมาสวยเถอะเนาะสีสันตนโตอุ้ยมีขวัญมงคลอย่างดีพี่น้องเนาะมาเบิ่งถ่ายเพิ่นเป็นผู้น้อยงามๆสายหล่อค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเนาะสายหล่อสูงอยู่ประมาณ สูง130ตัวใดลูก135บวกลบเลยพี่น้องเนาะสวยงามมากพี่น้องเนาะเบิ่งเขาเบิ่งพี่น้องเนาะอุ้ย หน้าตาเขาเปิดกว้างดีๆเบิ่งบักพร้าวแข้งขาป้าดมาขาใหญ่พี่น้อง
แค่ขาดี
ขาใหญ่เนาะขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะเผือกหน่อยตัวนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องสายพัฒนาเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันได้เลยห้ามเปิดไว้จังได
เปิดไป35,000ครับ
35บุ้ยราคาพี่น้องราคาหน้าต่อรองมากสายใดฮะ
โลโก้มึงเพชรครับ
โก้เมืองเพชรพี่น้องลูกโก้เมืองเพชรเด้อสายเผือกตัวนี้พี่น้องงาม รอๆเลยพี่น้องเนาะสุดยอดความหล่ออ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
094 279 4718
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดพี่น้องเนาะเป็นควายงามสายเผือกเป็นพี่น้องงามๆเลยพี่น้องเนาะโอเคเลยสุดยอดสุดยอดควายงามสายเผือกเบิ้งคักๆพี่น้องมันงาม อ่ะให้เบิ้งคักๆเอามาเบิ้งถ่ายเบิ้งเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งสีสันเชื่องเชื่องเนาะลูกเนาะเชื่องเชื่องหูหูเลยพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอด เบิ้งพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะควายสายหล่อเพิ่นสายเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะ35เด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดเอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม มาทักทายเอกสยามเฮา <laughs> โอ้อันซ่อนคลิปเอกสยาม คลิปปังขนาดได้พี่น้อง <laughs> ฝากช่องให้แน่ที่ละ <laughs> เอกสยามเพิ่นในบักปูน้อยมาโอ้พี่น้อง อันนี้เอาไปวันหน้าต่อยอดตอนนี้ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ไปโจกมาจากใส่หอยเอง
แม่ครับอาจารย์ แยกมาจากแม่ครับอาจารย์
โอ้หัวตะแยกมาจากแม่พี่น้องเขาหน้าเนาะเขาเปิดกว้างดีๆหน้าตารอๆเลยพี่น้องเนาะเป็นผู้น้อยของหอยเอกเพิ่นพี่น้องเนาะเปิดไว้จังได
ครับผม เปิดไป18,500ครับอาจารย์
18,500เอกสยามเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเนาะโอเคเลยนี่คืองัวควายหน่อยเพิ่นอันยังขาดน้ำเลี้ยงนี่พี่น้องเอาไปเติมเต็มเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้อีก
080ครับ
080
757
757
7937ครับอาจารย์
7937เด้อ18,500เป็นผู้น้อยพี่น้องเนาะเอาไปต่อเติมเอาไปเติมเต็มเอาไปพัฒนาต่อยอดออก มันรอแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงเนาะห้อยเอกเนาะสายรอเพิ่นเด้อพี่น้องแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ใส่ก่อน ของใหญ่ผู้ใดของผู้ใด
ของผมนี่
โอ้บ่โอ้โอเคโอเคไปเบิ่งควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอด เสียตั้มฐานเด้อเสียตั้มเด้อ <laughs> มาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นป้าดพี่น้อง เอ้ย สายมูล่าบักใหญ่พี่น้องนะป้าดควายใหญ่เพิ่นพี่น้องนะใหญ่อีหลีพี่น้องผมว่าสูงนี่ได้160ได้พี่น้องเนาะ160ได้เลยเฮ้ย
160ครับ
160ได้อีหลีพี่น้องป้าด มูล่าเนาะ มูล่าใหญ่เป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายมูล่า
นี่ครับลูกมันอาจารย์ลูกมัน
โอ้นี่บ่ป้าดนี่ลูกขายไปแล้ว ลูกขายไปแล้วป้านมาตันแต่ลูกมันพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นป้าดควายใหญ่พี่น้อง ใหญ่ยักษ์เบิ่งคักๆพี่น้องควายใหญ่เพิ่น ป้าด เบิ่งหน้าตาตนโตสายมูล่า อุ้ย160พี่น้องเนาะควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเบ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่น ยังบ่ทันถามราคาได้เบิ่งคักๆซะก่อนพี่น้อง เบิ่งควายใหญ่เพิ่นซะก่อนพี่น้องเนาะ เบิ่งควายใหญ่เพิ่นซะคักๆซะก่อนพี่น้องบุ้ย ซะมาใหญ่เด้ <laughs> ใหญ่เนาะ
ครับผม
ป้าดสร้าง น้อยพี่น้องเนาะ สร้างน้อยได้พี่น้องนี่ ย่างเขาบ้านคนตื่นเบิดบ้านได้เสียเอกนี่ <laughs> มันใหญ่
มันเสี่ยงครับอาจารย์หูดิ
เนาะเชื่องๆเนาะ
ว่าให้ครับ
ป้าดไปจกมาจากใส่คือมาคักเสีย
ลงมาจากฟาร์มครับ
โอ้เสียเอกไปเอามาจากฟาร์มดังเพิ่นพี่น้องเนาะใหญ่งาม ถามราคาบาทนี่
เปิดไป120,000ครับ
12เพิ่นเปิดไว้120,000เพิ่นเปิดไว้เสียเอกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอกสยาม
อันบังผมหมดแล้วเบื้องในบังผมนี่
บังเลยเนาะเบ้ยเกือบมิดห้อยเอก75ได้175เกือบมิดพี่น้องเบิ่งที่ละความสูงสุดยอดสุดยอดพูดโอ้ยห้อยองค์บ่เห็นเลย <laughs> เสียองค์บ่เห็น <laughs> ยกมือถ่วมหัวกันยังบ่เห็นพี่น้องว้าสมัยใหญ่แต่ควายตัวนี้
ผมยืนเทียบเบิ่ง
120,000พูดอะเบิ่งเสียองค์เพิ่นมายืนเทียบให้เบิ่งพี่น้องป้าดใหญ่ครับ ย่างเข้าบ้านตื่นเนาะคนตื่นมันว่าเป็นสั่ง12เสียเอกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเค เอาขออนุญาตทางนี้เลย
080ครับ
ว่าเลย
757 7937ครับอาจารย์
โอเคขามควายไปบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะนี่คือเสียเอกเพิ่นนำเสนอ ห้อยหมูเพิ่นนำเสนอพี่น้องเนาะอ่ะฝากช่องเพิ่นนำกับเอกสยามเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมใน Facebook เพิ่นแล้วก็ อ่ะยัง
แม่ลูกเตี้ยแม่ลูกนะ
ก็ล่ะเสียหมูเสียหมูเพิ่นว่าจังได๋ก็ล่ะคือเสียหมูเพิ่น
ผู้ใดบอก
ช่างสันเทียนะเสียหมูเพิ่นซื้อมาจังได๋ก็ <laughs> มันคือลืมซื้อเสียหมูบาดนี้ วิไลศักดิ์ช่างสันเทียช่างสันเทียเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเข้าไปเบิ่งเฟซเพิ่นอ่ะทั้งสองคนอ่ะ ทีมงานไส้ลงหำเพิ่นว่า Channel โอเคเอามันมาเด้อเสียอีกเด้อขอบคุณเลย
มันบ่ให้เด้ครับอาจารย์
เนาะ
ครับหูครับไปได้จับได้
งูเนาะเชื่องๆเนาะ โอ้ผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดเลยของเสียอีกเพิ่นพี่น้อง120,000พี่น้อง ลูกมันงามครับเสขายไปเท่าไหร่ลูกมัน
ขาย20,000ครับอาจารย์
โอ้ลูกมัน20,000พี่น้องเนาะลูกมัน20,000นี่
ไปหน่อย
เพิ่นขายไปแล้วได้ลูกมันพี่น้องเนาะ แม่สาวหน่อย20,000เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ
ตัวงามหนึ่งเนาะ
<laughs> อ่ะ มาเบิงเสียตั้มบาดนี้ตั้มทรายเรา แปลมาใส่เสีย <laughs> ตั้ม แม่ลูกสายเผือก เผือกได้พี่น้องนี่ เบิงลูกมันคือ สาย ลูกมันเง่าได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่สูงเผือกด้วยแคระด้วยพี่น้องเนาะเผือกด้วยแคระด้วยสองตัว นี่ถ้ามันเต็มมากนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องถ้ามันเต็มมาก
ต้องหาซื้อแพงอาจารย์ซื้อถึงๆนี่ละ
เอาไปเติมเต็มเอาเนาะเอาไปเติมเต็มเอาพี่น้องเนาะเอาไปผสมเอานั่นลูกเพิ่นพี่น้องลูกมางามแล้วพี่น้องลูกมางามแม่เพิ่น แม่ท้องแล้วเอาแม่สะจักลูก
ลูกกะสิ3 ตัวนี่นะครับ
โอ้พี่น้องอันสายแกะเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้ลูกสาวเด้พี่น้องเป็นลูกสาวเด้พี่น้องเนาะเป็นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ
มักตาแม่ก็แยกมักตาลูกก็แยก
โอ
ได้ถึงแนว
้ ได้ทุกแนว
ครับ
ร่วมก็ได้
ครับ22,000เปิดไว้
ตั้มเพิ่นเปิดไว้ 22,000
บ่แพงบ่แพงครับ
22,000เพิ่นเปิดไว้ตาลูกล่ะ
แม่สูง 118
ตาลูกล่ะ
ฮะ
ตาลูกเปิดจังไหนตาลูก
แต่ลูกเปิด ก็สิ8,000
8,000เนาะ
ต่อได้
8,000ยังต่อได้อ่ะ22 8,000ก็สิเหลือแม่อยู่14ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วแต่สิเฮ็ดเอา
อันนั้นของเสียอีกแล้วถ้าเสียเอาเพิ่นว่า22เสียอีกเสียต่ำเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่ำทรายขออนุญาตเบอร์โทร
063
063
023
023
5651
5651พี่น้องต่ำทรายเพิ่นเปิดไว้22เด้อเป็นแม่ลูก ลูกแม่สายเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะเอาผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดอันนี้คือสายแกระได้พี่น้องเนาะ โอเคเลยขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆหมานครับผม ต่ำทรายเพิ่นเปิดไว้ อ่อนซ่อนควายเสียเอกเพิ่นพี่น้องเนาะใหญ่ครับเปิดไว้120,000เด้อพี่น้องตัวบักใหญ่นี่120,000ของเสียหมูเพิ่นวิไลศักดิ์ช่างสันเทีย เอกสยามเพิ่นพี่น้องเนาะตัวบักใหญ่ ใส่ละของห้อยหมูอ้อห้อยโอ่งบานนี่ห้อยโอ่งอยู่ใส่ห้อยโอ่ง นี่ป่ะ <coughs> ขออภัยพี่น้องแม่ลูก เปิดไว้จังไหนแม่ลูก นี่ของเพิ่นแม่สูงอยู่ประมาณ140กว่าพี่น้องเนาะ140บวกลบแม่ยาวแม่ลูกแรกพี่น้องเนาะต้นโตดีๆเป็นแม่ลูกแรกของเสียองค์เพิ่นพี่น้องนั่นลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ลูกงาม โอ้ลูกสวยมากเลยพี่น้องเป็นลูกตัวผมกำลังเบิ่งลูกตัวเมียพี่น้องเนาะลูกตัวเมียนํพี่น้องเนาะลูกงามครับพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดลูกงามพี่น้องเนาะนี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกงามงามเป็นลูกน้อยตัวเมียอยู่พี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกแรกสายพัฒนาเพิ่นควายหอยองค์บ่ต้องห่วง ควายเพิ่นพี่น้องเนาะสูง140บวกลบพี่น้องเนาะสูง140บวกเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังให้นมลูกอยู่แต่ว่าก็ยังงามอยู่พี่น้องเนาะยังงามเอามาเบิ่งลูกเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งลูกเพิ่นอีกเทื่อนึงนั่นลูกเพิ่นพี่น้องเนาะมาฟังราคาน้ำเพิ่นบาทพี่น้องเนาะ มาฟังราคาน้ำเพิ่นสายแคระก็น่าจะเป็นของเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะมาถามราคา เพิ่นกำลังต่อรองกันทางเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองควายหอยโอ่งเพิ่น อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้พี่น้องเนาะ อุ้ยงาม งามเบิ่งซะก่อนพี่น้องเนาะเบิ่งซะก่อนจะไปถามราคาจะไปขอเบอร์โทรอ่ะนี่คือควายเสียโอ่งเพิ่นแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกตัวงามงามพี่น้องเนาะ อ่ะ เสียวงเปิดไปจังไหน
ผมบอก70,000ครับผม
72,000ตัวเนาะแม่ลูกลูกตัวเมียงามๆ70,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ70,000อันนี้แม่นบ่นี่
บ่ครับลูกมันตัวผมนะ
โอ้ เห็นอยู่ลูกมันเห็นล่ะลูกน้อยนะเนาะ
ครับผมตัวเมีย
ตัวเมียนะเนาะตัวเมียงามๆแล้วก็แค่แม่นบ่แค่ ตัวแค่แม่นบ่หัวแม่นเนาะมีคมเดียวเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเสียองค์ไว้
บ่แม่นครับผมเดียว 093
093
075
075
3380ครับ
3380แม่ลูกลูกตัวเมียขอบคุณหลายๆมันครับผมนี่แม่เพิ่นพี่น้อง140บวกลบได้แล้วก็ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้ออ่ะลูกตัวเมียไปใส่แล้วลูกเพิ่นอยู่ใต้พี่น้องงามๆเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นั่นลูกเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้นี่มานำเสนอสายแคระแล้ว โอ้ยพ่อพันธุ์สายแคระพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์สายแคระ สูงอยู่ประมาณ100นิดๆเนาะ
เมียนหาเส้นครับ
เม็ดกับหาเส้นพี่น้องนี่พ่อพันธุ์นี่พี่น้องเนาะพ่อพันธุ์เบื้องหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะ
แบ่งเบาๆครับ
ตันครับพี่น้องตันจือลือเลย
เชี่ยงพอ
ผู้ใดอยากได้สายแคระตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเปิดไว้
29,000ครับ
ราคาพี่น้อง
เอาออกซื้อครับเอาออกซื้อมันห้ลายตัวครับ
อุ ย ราคาควายตัวนี้บ่ต้องห่วงพี่น้อง นาซื้อนาสนพี่น้องเนาะ29,000เพิ่นเปิดไว้เป็นพ่อพันธุ์สายแคระเด้พี่น้องเนาะ สูงกับร้อยกับหาเส้นเท่านั้นเด้พี่น้องเนาะงามๆเอามาเบิ่งคักๆเป็นพ่อพันธุ์สายแคระพี่น้องเนาะ แห้งเตี้ยแห้งแพงที่ราคาพี่น้องเนาะแห้งเตี้ยแห้งแพงนี่เพิ่นเปิดไว้เอาไป แบ่งปันเบิ่งที่ละรอๆเตี้ยๆตันๆปุ้ยพี่น้องเนาะเบิ่งขาแข็งเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งคอขาเพิ่น นี่คือสายแคระพี่น้องเนาะสายแคระเพิ่น20,000กับ5โอ้ได้เบิดเชื่องๆเนาะนั่นเบิ่งพี่น้องโอเค โอ้สวัสดีครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลย ได้เบิดทุกอย่าง โอ้20,000กับ9,000ขี่ก็ได้ โอ้ยอีหล่ะงามครับอันนี้คือพ่อพันธุ์สายแคระเด้อพี่น้องราคาหน้าต่อเรา <laughs> ล่องเบิ่งแม่นบ่โอเคอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
064
064
685 2013ครับ
685 2013พ่อพันธุ์สายแคระ29,000เอาไปพัฒนาเอาไปเป็นพอของพอขายพ่อพันธุ์สายแคระพี่น้องแห้งเตี้ยแห้งแพงประกันเบิดทุกอย่างประกันการผสมพร้อมเพิ่นว่าเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นพ่อพันธุ์สายแคระเด้อพี่น้องนะ
ประกันตำหนิให้ครับ ครับผมครับ
โอเคมาเบิ่งควายเผือกเพิ่นตัวนี้เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับ เป็นผู้หรือแม่กำลังเบิ่ง เปรี้ยวเมียแม่สาวเนาะแม่สาว สายเผือกสวยมากพี่น้องเนาะเป็นสายเผือกงามๆเลยพี่น้องเนาะสูงประมาณ136 137ได้ปะได้เนาะโดยประมาณบวกลบพี่น้องเป็นสายเผือกงามๆพี่น้องเป็นแม่สาวสายเผือกงามอีหลีพี่น้องเนาะเบิ่งแข้งขาเล็บแก้วเขาแก้วพี่น้องเนาะเล็บแก้วเขาแก้วงามต้นโตดีมีขวัญมงคลครบขวัญซองทางมีพร้อมเรียบร้อยโอเคเลยพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น ก่อนสิถามราคาเบิ่งราคาพี่น้องเนาะงามควายงามเพิ่นโอ้ท้ายงามพี่น้องท้ายสวยเลยเป็นควายท้ายสวยเลยพี่น้องเนาะงามอ่ะมาเบิ่งทางพี่น้อง ปอดคักสีงามเนาะ อันนี้คือเผือกสวยๆเลยพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้จังไดบ้านนี่
85ครับ
80,000 กับ 5,000เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์สายเผือกงามๆพี่น้องเนาะผมถ่ายทำในเงาดิพี่น้องนี่ในโฮมอ่ะมาเบิ่งทางที่85เพิ่นเปิดไว้งามๆเป็นสายประกวดใดตัวนี้ สายประกวดก็ได้เนาะ อ่ะโอ้ประกวดมาแล้วอู้ประกวดมาแล้วดิพี่น้องอู้กระหยอนมันงามสุดยอด โอ้นี่เจ้าของเพิ่นเข้าประกวดมาแล้วพี่น้องอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาด อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
087 ครับ
087
775
775
4237
4237ควายมาจากไส
ผมซื้อมาแต่
บ่อันเจ้าเลยล่ะเอาเจ้านะ
อยู่มส
โอ้อยู่มมสนี่พี่น้องเนาะ อยู่มมสเฮาพี่น้องมหาสารคาม
ซื้อมาแต่มันเป็นน้อยพุ่นล่ะ
โอ้ซื้อมาเลี้ยงไว้เป็นสายประกวดพี่น้องงามอีหลีงามของเพิ่นพี่น้องเนาะ
นี่ครับมันได้ฮอดรางวัลหมดเด้
โอ้มีรางวัล
แม่นเดี๋ยว
ติดมือมาด้วยดิพี่น้องเนาะบ่ต้องห่วงมันสวยอีหลีพี่น้องเนาะนี่เพิ่นมีรางวัลเป็น การันตีรางวัลมาพร้อมพี่น้องเนาะ ควายงามจากสารคามเพิ่นมมสเนาะ โอเคเลยพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดไปเดี๋ยวเพิ่นเบิ่ง
เพิ่นมีรางวัลมาเพิ่นเข้าประกวดผ่านสนามเดินมาแล้วพี่น้องเนาะบ่ต้องห่วงมันงามอีหลีผมเบิ่งปั๊บผมก็ฮู้เลยว่าเป็นสายประกวดพี่น้องเนาะมันงาม
อยู่ในเครื่องนี่
เพิ่ <laughs> นกำลัง เบิ่งรูปว่าได้รับรางวัลจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ควายงามเพิ่นพี่น้องเป็นตอนซ่อนเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์
แม่นครับลูกโก้เมืองเพชรครับ
สายลูกโก้เมืองเพชรเนาะสายเพิ่นโก้เมืองเพชรเด้อพี่น้องเนาะ
มีใบเรียบร้อยครับ
มีใบมีเอกสารพร้อมเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
เอกสารครบมันควายได้ 17 เดือนนะครับ
รับประกันคุณภาพ โอ้เพิ่ง17เดือนพี่น้องเพิ่ง17เดือนเด้อพี่น้องเนาะ
ประกวดในรุ่น15ฮอด18เดือน
ประกวดช่วงประกวด15ถึง18เดือนเนาะนี่เพิ่นการันตีการประกวดพี่น้องเนาะเพิ่นมีคลิปการประกวดมี
มีคลิปการประกวด
รางวัลพร้อมเรียบร้อยพี่น้องมีคลิปการประกวดพร้อมเรียบร้อยเลยพี่น้อง โอเคเลยพี่น้องเนาะ
ได้ถ้วยพร้อมเนี่ย
นี่คือคลิปเพิ่นพี่น้องเนาะ
นี่ได้ถ้วยพร้อมได้แหนบ่เนี่ย
เดินโชว์เลยพี่น้องเนาะ
มีได้ถ้วยพร้อมเนี่ย
มีถ้วยพร้อมเรียบร้อยโอเคนี่คือ
ของแท้ครับ
การันตีของแท้พี่น้องเนาะ 89,000 เอาเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์
นี่ครับนี่
นี่คือการรับรางวัลพี่น้องเนาะการรับรางวัลของเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นการันตีมีเอกสารพร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนาะ
อ่านความสวยงามมาเรียบร้อย
เนาะโอเคอ่ะทบทวนเบอร์โทรอีกทีนึง
087 775 4237
โอเคขอบคุณหลายๆหมันครับผมจากมมสสารคามเพิ่นหัวควายงามเพิ่นสายเผือกเพิ่นการันตีเลยพี่น้องเบื้องตัวจริงนี่ ตาเลยพี่น้องเนาะอ้าวสวัสดีครับท่านโอ้เป็นยังไงโชคดี
โอ้ยผมมีผมไปอาจารย์ในบ้านนี่หนีมาหนีมันล่ะ
หมาน มือบ้านหลายบ่
ผมปล่อยแตกเลยหมู่บ้านขายดี้ดีครับ
สมปอยน้อย โอ ขายดีครับที
ครับชุดวัดก็มา
โอ้ โอ้บ่
ชุดวัดกับผมมีบางทายก็เลยมาหาจอมือนั่น
<laughs> ผมก็ไป
หนีไพ่มา
ดีไปมาท่านโอเค
แต่ว่าวันที่21นี่เปิดแทนเนาะ
โอ้ครับแน่นอนแน่นอนแน่นอน
พี่น้องสม ยโสธร21
22ตัว 22 เอ้ย22 22ครับ
22 เนาะ เขาตอนแรกเนาะ
ครับผมตอนแรกอ่ะ
22
ครับผมเอามันหมานเด้อครับผมโชคดี YouTube เพื่อนพี่น้องเนาะ โอเคครับผม มื้อนี้ก็ มาทางผีพี่น้องเนาะมาทางผี ควายได้ซื้อได้ขายกันหลายช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะได้ซื้อได้ขายกันหลาย ย่างมาทางพี่น้องโอ้นี่สายเขาเพิ่นพี่น้องเนาะ เป็นควายพ่อพันธุ์เพิ่นเด้พี่น้องตัวนี้พ่อพันธุ์งามงามรอๆพี่น้องเนาะถ่ายควายรอให้เบิ่งพี่น้องเนาะควายรอของผู้ใดเบิ่งพี่น้องอันนี้คือเบิ่งควายรอเพิ่นพี่น้องเนาะ สายเขาเพิ่นพี่น้องถ่ายทำให้เบิ่งแต่ว่าตัวบ่เต็มแต่ว่าเป็นควายงามเพิ่นควายรอเพิ่นพี่น้องถ่ายให้เบิ่ง ย่างออกมาทางพี่น้องเนาะอุ้ย สุดยอดสุดยอด ควายหลายพี่น้องเนาะ ย่างไปทางไหนเนาะบาดนี้เนาะ ขายกันหลายพี่น้องได้ขายกันดี เวียดเขาเยอะพี่น้องเนาะเวียดเข้าเยอะ ช่วงนี้
ครับท้ายไปอาจารย์
<laughs> ครับผมเป็นยังไงมาแล้วบ่
นอนเมืองเงี้ยนดอก
โอ้ จากอาจสามารถเพิ่นแฟนคลับแฟนเพจผู้น้อยเฮาขายจังไดเปิดจังไดครับ
ว่า อยาก45ละ
สองตัวเนาะสองตัวอยาก45เด้อพี่น้องสองตัวเด้อพี่น้องเนาะสีสันตนโตบักผู้น้อยเพิ่นรอๆทั้งสองตัวพี่น้องเนาะอันนี้เอาไปได้ทุกสายสายพัฒนาก็ได้สายเนื้อก็ได้เอาไปต่อยอดสร้างกำไรยังหน่อยๆอยู่พี่น้องเนาะ45สองตัวเนาะสองตัวได้45เด้อพี่น้องเด้อโอเคเลยอ่ะมาเพิ่นมาจากไส
โอ้ใช่
โพไซร้อยเอ็ดเฮาเนาะไกลๆพี่น้องเนาะโพไซเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตสะดวกบ่ครับผม
โอ้ย
เพิ่นมีเบอร์โทรอยู่เด้พี่น้องอ้าวผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดโอ้ข้อใหญ่ควายตัวนี้ข้อใหญ่เนาะ เบิ่งข้อเพิ่นพี่น้องเนาะตัวประคอข้อเพิ่นยังหน่อยอยู่เด้พี่น้องโอ้นี่เบอร์โทรเพิ่นมีเบอร์โทรเด้พี่น้อง093 227 8127พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์นี้เอาควายคู่นี่ไปเขาคอกเขาฟาร์ม45เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อยู่เนาะพอเนาะโอเคจากโพไซเดอร์ขอบคุณหลายๆมันครับผมฝากช่องสมหวังชาแนลแน่นเด้อพี่น้องโอเคครับผมอ่ะอย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายเบิ่งบรรยากาศ ของเอ้าควายน้อยผู้ใดน้อนี่ น้อยอยู่พี่น้องเนาะควายน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะสงสัยแม่ลูกแม่ลูกกันบ่นี่พี่น้องเนาะ เอ้าแม่นั่นแม่ลูกของผู้ใดเนาะแม่ลูก ลูกน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะลูกน้อยๆอยู่อ้าวเพิ่นเอามาตลาดของเพิ่น ของในห้อยบ่ครับนี่ อ้าวเพิ่นเปิดไว้จังไดครับผม 28,000แม่ลูกลูกน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะเป็นลูกตัว กำลังเบิ่งอยู่เป็นผู้หรือแม่ <laughs> โอ้ลูกผู้ลูกผู้เด้อพี่น้องเนาะแม่ลูกแรกเนาะ ลูกแรกเด้อพี่น้องเนาะแม่สูงอยู่ประมาณ135บวกลบเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เพิ่นอยากได้ เท่าไหร่ก็ละฮึ 28เด้อพี่น้องเด้อ28,000โอ้ต้นโตแม่เพิ่นดีๆเนาะต้นโตดีแม่เพิ่นพี่น้อง ยังหนุ่มๆอยู่ยังสดๆอยู่นั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายหน่อยอยู่28เพิ่นอยากได้มาจากไสพ่อ
พ้นท้อง
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
098
098
170
170
2624
2624เด้อพี่น้องผู้ใดอยากเอาควายไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มแม่ลูกตัวนี้ ลูกงามแม่หนุ่มๆแม่สดๆสวยๆเขาขั้นสอนพร้อมเรียบร้อยได้แม่เพิ่นอัตลักษณ์ได้เลยขอบคุณหลายๆมันครับผมโทรมาเบอร์นี้ได้เลยเนาะโอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำอ่ะสอบถามราคาให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะควายผู้ใดเนาะนี่รอสายรอเพิ่นพี่น้องเนาะ ได้มาอยู่บ่พอได้ควายมาอยู่บ่นี่บ่แม่นี่บ่โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ทางพุ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศอ่ะ
ในอนาคต มันบ่มีพวกอันเจ็บเส้นเจ็บตัว
โอ้ต้องฟังมันเก็บเต้น
เออ
คัน15มื้อเตรียมส่งไว้เด้อกูว่า ดึกเข้าไปบ่าย ยังไปยังมาพ้นไปพ้นมา
เออเวียดกำลังมาต่อรองเวียดหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้เวียดเขาเยอะ เวียดเขาเยอะเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม วันนี้วัวควายเข้าเยอะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสิเป็นแม่ลูกเพิ่นสะดวกบ่นอนพี่น้องเนาะ
กรรมการเขามา มันยากมัน เขาขึ้นมาเขาปล่อยสองทุ่มเลย
ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับถ่ายทำสะดวกบ่ขออนุญาตถ่ายทำครับผม
ครับครับ
แม่ลูกกันเนาะ
ครับ
ลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกเมีย
ลูกตัวแม่เนาะอันนี้แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นก็ได้ลูกประมาณ2หรือ3นี่แหละเนาะเบิ่งกันเขาโดยประมาณเพิ่นพี่น้อง
ครับ สาม
แม่ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่พี่น้องแม่เพิ่นสูงอยู่135 บวกลบเดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกเพิ่นเฮาเปิดไว้จังได๋คมนี่
น้ำเลี้ยง เปิดไว้36
36เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เดี๋ยวไปเบิ่งลูกดีๆพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นนี่คือยังโค้งอยู่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแม่เพิ่นมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องอ่ะลูกตัวเมียก็ยังขาดน้ำเลี้ยงเป็นควายขังเลยพี่น้องเนาะถ้าแนวนี่เป็นควายขังพี่น้องเนาะ36เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่ลูกกันพี่น้องเนาะนี่ลูกเพิ่นสีงามต้นโตดีเพียงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเนาะขาดน้ำเลี้ยงอยู่งามเป็นควายหน่อยงามพี่น้องเนาะไม่งามสูงอยู่ประมาณ120บวกลบเอ้ามาแล้วบ่ถือปีละ <laughs> ว่าท่านห้อยแสนเพิ่นว่า36เนาะโอเค36แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่พอ
เว้ยเพิ่น
มีเบอร์บ่
บ่มี
มาจากไสพอ
มาจากจตุครับ
โอ้จตุมาจากจตุเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
เอาหน้าเพิ่นนี่
<laughs> ถ่ายแล้วถ่ายแล้วจตุเนาะ
ครับ
โอ้เบอร์โทรบ่มีเสียดายเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับครับครับ
ของเฮาเหลือบ่
อ๋อขายแล้วครับ
ขายเบอร์ล่ะ
ขายไปแล้วครับ
ขายเท่าไหร่นี่
ขายโตครับนั่นตัวนี้
แม่ ตัวนี้เท่าไหร่
มัน
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่าเนาะตัวใหญ่เท่าไหร่
ตัวนี้กับหมื่นโอ้ยตัวมันสอง
สองกว่าเนาะสองกว่าเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องนี่เพิ่นขายไปแล้วเพิ่นควายเนื้อเนาะ ง่วงเนื้อต้นโตดีมาจากไสครับ
มาจากยโสครับ
คือบังหนา <laughs> เพิ่นว่าอยากออกทีวีเด้เพิ่นบังหนา บ้านใดยโส
ตั้งมาหาเพิ่นเหรอครับ
โอ้ทางมหาเนาะมาจากมหาชนะชัยมาจากทางห้อยฟางเพิ่นพุ่นละห้อยฟางจักไปไสบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนละห้อยฟางเฮาเอาเช่ขอบคุณหลายๆมันมาเพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้อ่ะ เอ้าของผู้ใดเนาะนี่นี่ <laughs> อีหยังล่ะครับนี่ ควายเพิ่นว่าควายเด้นี่เพิ่นว่า <laughs> จักบาทเฮาอยากได้
ซื้อเพิ่นครับว่านี่ขาย
โอ้ ซื้อจักหมื่น
ซื้อ22,000
22,000เด้อพี่น้องตัวนี้เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นว่าเสียไปเลี้ยง
ครับ
โอ้เพิ่นเสียไปเลี้ยง
ซื้อไปเฮ็ดเนื้อไว้
โอ้พี่น้องเพิ่นเสียไปไว้ควายแม่สาวน้อยแยกลูกมาแล้ว 2,200
ว่าตัวนั้นน้อยๆเองเนาะ เพราะว่าตัวนั้นมันตายตัวนี้มันกินหญ้าไปแล้วเป็นควายกำพร้าเขาซื้อมาเดี๋ยวมันมาฝากลงเดี๋ยว
ซื้อจักบาท
ซื้อ2,200โอ้โหเรา ห่วย
หาแนวยากอยู่
<laughs> อยากจะของ
ก็ซื้อไปทิมไปอาทิตย์ละตัวละไหลไปตัว ไปก็ใส่บ่จะซื้อเงินน่ะ
ควายพอหมื่น
ครับ
<laughs> ควาย 2,200 หนึ่ง
2,200เลยครับ
มันสิไปขอป้าไว้ป้ามันคนนี้แหล้ว
ว่าก็ยอมแม่รถ
สิลงตะกอกตะกาเขาเลยเหรออีพอเอ็มันสิ
ปล่อยลงน้ำเด้อลอยน้ำอองลองอยู่เบิดมือนี่อ้วนเอง
เจ้า
<laughs> ของเฮาเท่าไหร่สีแดงๆนี่ ของเฮาเท่าไหร่วะแดงๆนี่
ที่ไปซื้อเบียร์ซื้อที่กิน
รักกับบ่มานำข่อยก็ได้
จักบาทของเฮาวะ
ไว้สิให้
ของเฮาจักบาท
มันอยู่น่ะกล้วยแขกครับ
ตัวนี้ควายน้ำลุงหวัง
เท่าไหร่
13 หาอะไรครับ
ไหมควายมัน
13,500เป็นควายแค่เด้อพี่น้องเนาะสีแดงจึงคืง เพิ่นมาจากไสคือสีดีแท้เนาะ
กสินครับ
โอ้ยเบิ่งสีเพิ่นพี่น้องเป็นควายแคระเพิ่นพี่น้องเนาะ
ค่ำแล้วเนาะ
น้ำค่ำเนาะเป็นควายน้ำลำเปล่าเพิ่นน้ำค่ำเพิ่นพี่น้องเนาะจากกาฬสินธุ์เป็นแม่สาวยังสาวอยู่เด้เนาะ
แม่นครับเขียวล้นเหรอสีล้นเหรอ
โอ้แต่ว่าเป็นควายแคระเพิ่นพี่น้องสูงประมาณเมตรนิดๆล่ะพี่น้องเนาะ
บ่ถึงเมตรครับ
โอ้บ่ถึงเมตรเพิ่นว่าโดยประมาณ 13,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายแคระเพิ่นอ้าวเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
093
093
097
097
2410
2410เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้แม่สาวแคระไปพัฒนาต่อยอดมึงหันเห็นพ่อพันธุ์อยู่ทางพุ่นเป็นสัตว์แล้วเพิ่นว่าเป็นสัตว์แล้วเด้นี่พร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะสายแคระเพิ่นพี่น้องบ่พอเมตรเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆมันครับผมโอเคเลยอ่ะอย่างต่อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศการซื้อการขายคึกคักตลาดนัดชมภูบุตรบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงคนเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ